ช่วงเย็นๆนะครับเนาะโอ้ยมื้อนี้สิมาต้มปลาพี่น้องเบิ่งเด้อ เครื่องปรุงสูตรรสเด็ดนะครับพริก พริกแดง ใบมะกรูดตะไคร้หัวข่า ตำ ใส่ ขมิ้นนะครับใส่ใบใส่มะขาม หอมหอม พี่น้องมาบาดนี้ สูตร สูตรสูตรสูตร สูตรไม่คาว สูตรนี้ไม่คาว ให้น้ำเดือดเดือดเด้อพี่น้องเด้อ น้ำเดือดเดือดแล้วก็เอาใส่บ่ต้องคนถ้าเฮาคนมันสิคาว ให้มันสุกแล้วเฮาจัง เนื้อปลาสุกแล้วค่อยปรุง เต็มหม้อพอดีเลยเว้ย น้ำสิบ่น้อยโพดบ่ใส่น้ำบ่หลาย ย่านมันน้ำแล้วมันสิหมดก่อนนี่ เต็มหม้อเลยพี่น้องปลาช่อนใหญ่สองตัว สามกิโล สามกิโลสองขีดนะครับผมสั่งมึงละ เอาฝามาปิดนะเก่ง ปิดฝาให้เดือดก่อนนะครับพี่น้อง อันนี้เชฟใหญ่ ต้มเอง อืม หาเบิ่งเด้อพี่น้องเลยหาเบิ่งตอนสุกอ้าว วันนี้ไปยิงปลามาก็มาทำเมนูต้ม ต้มแซ่บต้มยำ ต้มปลาข่อใหญ่ มาเด้อพี่น้องเลย ช่วงเย็นๆนะครับเนาะโอ้ยมื้อนี้สิมาต้มปลาพี่น้องเบิ่งเด้อ เครื่องปรุงสูตรรสเด็ดนะครับพริก พริกแดง ใบมะกรูดตะไคร้หัวข่า ตำ ใส่ ขมิ้นนะครับใส่ใบใส่มะขาม หอมหอม พี่น้องมาบาดนี้ สูตร สูตรสูตรสูตร สูตรไม่คาว สูตรนี้ไม่คาว ให้น้ำเดือดเดือดเด้อพี่น้องเด้อ น้ำเดือดเดือดแล้วก็เอาใส่บ่ต้องคนถ้าเฮาคนมันสิคาว ให้มันสุกแล้วเฮาจัง เนื้อปลาสุกแล้วค่อยปรุง เต็มหม้อพอดีเลยเว้ย น้ำสิบ่น้อยโพดบ่ใส่น้ำบ่หลาย ย่านมันน้ำแล้วมันสิหมดก่อนนี่ เต็มหม้อเลยพี่น้องปลาช่อนใหญ่สองตัว สามกิโล สามกิโลสองขีดนะครับผมสั่งมึงละ เอาฝามาปิดนะเก่ง ปิดฝาให้เดือดก่อนนะครับพี่น้อง อันนี้เชฟใหญ่ ต้มเอง อืม หาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหาเบิ่งตอนสุกอ้าว อันนี้ไปยิงปลามาก็มาทำเมนูต้ม ต้มแซ่บต้มยำ ต้มปลาข่อใหญ่ มาเด้อพี่น้องเลย